สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับแจ็ค ประทายนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ อีกหนึ่งสุดยอดของพระนะครับ เนื้อดินนะครับ ซึ่งผมมองว่า เนื้อดินนะครับของหลวงปู่กาหลงครับ สุดยอดครับ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่หนึ่ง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 รุ่นนะครับ ก็คือ อ่าเป็นเศียร พ่อปู่เจ้าสิงห์สมิงพรายนะครับ เป็นเนื้อดินตะโพนดำนะครับ ฝังตะกรุดเงินนะครับ ซึ่งตอนนี้หายากมากนะครับ เป็นของดีที่ควรสะสมมากนะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปดูกันเลยนะครับผม นี่ครับก็จะเป็น เศียรพ่อปู่เจ้าสมิงพรายหลวงปู่กาหลงนะครับ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ ซึ่งทางนี้จะเด่นออกไปทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ เด่นทางเสน่ห์นะครับ เพราะ เราไปตามหาข้อมูลได้ครับใน พ่อปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ จะเป็นในเรื่องผลิตพระลอนะครับ เกี่ยวกับเสน่ห์นี่สุดยอดมากครับ เมตตามหานิยมทำมาค้าขายนะครับ พ่อปู่ฤาษีสิงห์สมิงพรายนะครับ ของหลวงปู่กาหลงนี้เป็นเนื้อตะโพนนะครับ เป็นเนื้อตะโพนดำ ก็คือจะเป็นเนื้อที่อยู่ที่อาจะเป็น <coughs> เป็นดินตะโพนนะครับ ที่ขึ้นกับ เครื่องเล่นที่ชื่อว่าตะโพนนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนหรอกนะครับ แต่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เกี่ยวเครื่องเล่นดนตรีไทยนะครับ ซึ่งหาได้ยากนะครับ และนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่กาหลงนะครับ ฝังตะกรุดเงินนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนะครับ นี่ครับ ดินตะโพนดำครับ เนื้อจะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ เนี่ยครับ เนี่ยปั๊มมาชื่อว่าเนี่ยครับ กาหลงนะครับ ตัวนี้ จะเป็นโค้งๆอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ เนื้อตรงละเมียดครับ เดี๋ยวดูดู เขาเรียกอะไร ดูพิมพ์ครับเนี่ยครับ เส้นทุกอย่างคงชัดครับ ความโค้งมิตินะครับ เส้นดวงตาครับด้านบนครับเนี่ยครับ เห็นไหมเส้นหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีในเก๊ครับ ตาลึกๆนะครับ ตาจะเป็นสองขยักนะครับ สองชั้นเห็นไหมครับ ข้างในเป็นตาเนื้อหนึ่งสองสามนะครับ ในตาเดียวนะครับ ดู ตาริม ตากลาง ตาริมนะครับ ก็จะเป็น ดวงตาที่ขึ้นมีอย่างนี้นะครับ ต้อง ต้องมีอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นเก๊แน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ คางก็จะ เป็น ขยักตัวหนอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พูดผีปีศาจนี่ไม่กล้าเข้าใกล้ครับ สวดบูชาท่านนะครับ โอ้ ที่สุดครับ นี่ครับตะกรุดเงินครับอันนี้คือฝังนานมากเจอลมเจอแดดเลยออกไปทางแบบทองแดงนะครับ บวกเจอความชื้นของมวลสารนะครับนี่ครับ พ่อปู่ฤาษีสิงห์สมิงพรายนะครับอันนี้ผมเก็บไว้ใช้งานเองนะครับคือเป็นพระ เนี่ยขอบเนี่ย คนเลี่ยมมาตอนแรกเลี่ยมไม่ดีครับทากาวติดแล้วแตกครับคราวนี้ผมเลยต้องแกะออกมาให้ช่างเขาเลี่ยมใหม่ เก็บเนื้อใหม่นะครับนี่ครับหลวงปู่กาหลงครับ นี่ครับ รือรือครับนี่รือ เป็นตัวยันคาถา ฤาษีครับพ่อปู่เจ้าครับสมิงพรายนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า ขึ้นชื่อว่าพ่อปู่ครับเจ้าสมิงพรายครับเจ้าสมิงพรายเนี่ยก็จะมีหลายหน้านะครับจะเป็นหน้า หน้าฤาษีแบบนี้แล้วก็จะเป็นหน้าเสือนะครับ ซึ่งพุทธคุณออกไปทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับสุดๆครับผมบอกเลย สุดๆของเมตตามหาเสน่ห์ครับทำมาค้าขายครับไม่ต้องห่วงครับหญิงรักหญิงหลงชายรักชายหลงครับ ใครที่ ภาวนาสวดมนต์คาถาอะไรต่างๆที่แบบคุ้มครองอะไรเงี้ยนี่ครับห้อยหลวงพ่อครับ ห้อยพ่อปู่ครับแล้วก็อธิษฐาน นะครับมีท่านอยู่กับตัวครับ คาถาทุกตัวอักษรทุกตัวที่เราเอ่ยไปครับศักดิ์สิทธิ์หมดครับดลบันดาลครับนี่ครับ โอ้โหหลวงปู่กาหลงรุ่นแรกนะครับไม่ใช่ได้หากันได้แบบได้แบบง่ายๆแล้วนะครับ อันนี้ผมขอพี่ชายมานะครับ แต่ก็ยังเด่นไปทางในเรื่อง เมตตามหาเสน่ห์ครับ นี่ครับ เป็นทางพุทธคุณครับ เข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ดีครับ เมตตาอยู่แล้วครับบอกอยู่แล้วเธอไปทาง หญิงสาวนี่ก็เป็นเสน่ห์ครับพูดจาผู้คนหลงไหลครับ ผมไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ใครใช้เองจะรู้กับตัวนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วผมมีพระอะไรใหม่ๆหรือเป็นที่ผมพอรู้นะครับซึ่งเป็นกำลังเป็นกระแสหรือเป็นของดีที่ดีที่ผมรู้นะครับ ผมจะนำมาอัดแล้วก็นำมา ทำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ